สดชื่นไหมถามใจดูครับโอ้โหเมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับสามตัวหน้าช่องที่เสิร์ฟไว้ให้ครับก็แตกมาถึงสองตัวเลยแล้วก็หลุดไปแค่ตัวเดียวครับแต่ว่าหักลบกันแล้วครับก็ยังได้กำไรอยู่หนึ่งนะครับใครที่เอาหน้าช่องไปแยกเน้นเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับแต่ว่าแนวทางที่เสิร์ฟให้ในหมู่บ้านเสิร์ฟให้ในครอบครัวครับโอ้โหไม่อยากจะพูดถึงเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นนะครับที่วางไว้ให้นะครับแล้วก็รวมถึงชุดอัลบั้มสามอัลบั้มสี่ที่พี่กูรูชั้นนำวางไว้ให้ด้วยนะครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้มาครบเต็มระบบกันไปเลยนะครับพี่ในอยู่ในครอบครัวเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับนี่นะครับต้องบอกว่าอยากให้ลองเปิดใจเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่ในนะครับที่นักฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับหรือว่าเน้นกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้ก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายอยู่ลองอ่านดูนิดนึงครับก็เดี๋ยวเจอประตูสู่ทางเข้าหมู่บ้านของพวกเราครับก็ลองเปิดใจเข้ามาแล้วกันรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับเอาวันนี้ครับเหมือนเดิมครับมีสามคู่ครับมาให้เรื่องเน้นเรื่องเชียร์เหมือนเดิมครับไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่าเพื่อไม่การเสียเวลาครับวันนี้ครับพาไปที่ยูโรป้าลีกนะครับคู่ระหว่างนั้นโบโดกิมครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านลาซิโอครับก็คู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับแนะนำเลยนะครับให้เลือกเชียร์ที่เมียอย่างลาซิโอได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้อาจจะรับบทเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ว่าวันนี้ครับผมไปเจาะลึกกระแสมาแล้วครับเรื่องขุมนักเตะและตัวผู้เล่นครับวันนี้ลาซิโอดูเหนือกว่าด้านโบโดกิมแบบเห็นได้ชัดครับแล้ววันนี้กำแพงเปิดมาแค่เสมอในเสมอกันครับวันนี้ยังเชื่อใจเชื่อมั่นเกมเยือนลาซิโอวันนี้จะไม่แพ้อย่างแน่นอนครับไม่ดีครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์ครับเก็บสามแต้มก็เป็นได้ครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ลาซิโอได้เลยส่วนคู่ที่สองนะครับคู่ระหว่างนั้นสเปอร์ครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านไอซัสแฟรงก์เฟิร์ตครับก็คู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับให้เลือกเชียร์ที่เยือนอย่างไอซัสแฟรงก์เฟิร์ตได้เลยนะครับวันนี้ต้องบอกว่าคู่นี้ครับเป็นบอลเจอกันมาเนี่ยก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาตลอดครับแล้ววันนี้ครับสเปอร์ครับจะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองครับแรงจูงใจมากกว่าครับเกมในบ้านพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างไอทัสแฟรงก์เฟิร์ตครับต้องบอกว่าผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าดีเช่นกันครับไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านนอกบ้านครับสี่เกมล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยครับแล้ววันนี้กำแพงเนี่ยเปิดไม่สเปอร์ครับเป็นต่อค่อนข้างแรงเกินไปนะครับเป็นต่ออยู่ที่หนึ่งช่วงตัวเลยนะครับผมมองว่ากระแสแบบนี้มันค่อนข้างแรงเกินไปครับบอลคู่นี้มีโอกาสที่จะออกหน้าเสมอครับวันนี้ขอวัดใจแล้วกันนะครับรอมาที่แฟรงก์เฟิร์ตครับวันนี้จะไม่แพ้อย่างแน่นอนครับคู่สุดท้ายนะครับคู่ระหว่างนั้นโอลิมปิกลียงครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านแมนยูนะครับหรือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับคู่นี้ครับไม่ขอเลือกข้างเลือกฝั่งแล้วกันนะครับแนะนำเลยนะครับมองบนเต็มเวลาสองช่วงตัวปอปลาไหลไปสองช่วงตัวครึ่งนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าทั้งสองทีมนี้ครับเป็นบอลเปิดหน้าแรกด้วยกันทั้งคู่ครับเจอกันทีไรเนี่ยก็จบเกินสามประตูตลอดครับวันนี้กำแพงมงเต็มเวลาสามประตูมีให้เห็นอย่างแน่นอนครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสามตัวนี้ใส่ในหลักที่คัดมาให้นะครับก็ลองไปเลือกตามดูแล้วกันนะครับส่วนพี่ท่านใดที่ไม่อยากคิดเองไม่อยากวิเคราะห์เองนะครับก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่ครับลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันดูรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลหนึ่งความสุขสวัสดีครับ